สวัสดีครับ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูธวัชชัยปิงน้ำโทงนะครับ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ เรื่อง การวิเคราะห์โจทย์และก็การหาคำตอบนะครับ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ตัวอย่างบอกว่า ปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้ 534,000 กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่อง ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่อง วิธีคิดนะครับ ปีที่แล้วนะครับ บริษัทนั้นส่งออกสินค้าได้ทั้งหมดกี่กล่องครับ ส่งออกสินค้าได้ 534,000 กล่องนะครับ ส่วนปีนี้ บริษัท ส่งออกสินค้าได้เท่าไหร่ครับ เราไม่รู้ว่าส่งออกได้เท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่องนะครับ เมื่อเราดูวิธีคิดนี้แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วก็คือ 534,000 กล่องนะครับ ปีนี้มากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่อง เพราะฉะนั้นเราต้องนำไป ทำอะไรครับ บวกลบคูณหรือหารครับ ต้องนำไปบวกกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ 534,000 บวกด้วย 35,000 นะครับ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วนะครับ นักเรียนก็ต้องไปแสดงวิธีทำนะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบนะครับ คำตอบที่ได้นะครับ ดังนั้นปีนี้นะครับส่งออกสินค้าได้ทั้งหมด 569,000 กล่องนั่นเองนะครับ ครับเมื่อนักเรียนได้ ดูตัวอย่างแล้วก็ศึกษาบทเรียน ในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้นักเรียนนะครับไปทำแบบฝึกหัดที่ 2.9 นะครับ ซึ่งอยู่ในหน้า 36 แล้วก็ 37 นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบบทเรียนไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปครับ สวัสดีครับ